ครับสวัสดีครับพบกับผมครับกรลุยแหลกแดกเองวันนี้พามากิน เย็นตาโฟครับทำเองครับ ซึ่งก็มีหลากหลาย อย่างนะครับอย่างเป็นลูกชิ้นปลาเนื้อไก่ ไอปลาหมึกนะครับ ก้อนเลือด ไก่ ไอหมูยออะไรประมาณนั้นครับ ตอนนี้ก็ กระเทียมเจียวครับ ถั่วงอก แล้วก็เส้นนะครับ มาดูครับว่าวิธีทำทำยังไงครับ ครับ นี่ครับ ทำทำน้ำซุปครับน้ำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับนี่ครับทำไว้รอแล้วครับ นี่ครับไม่ต้องปรุงเยอะครับใส่กระดูกหมูครับ ครับที่เห็นนั่นก็คือมันทอดนะครับ นี่ครับ แต่โฟครับน้ำน้ำเย็นตาโฟนะครับ นี่น้ำซอสเย็นตาโฟ นี่ก็คือกรอบนี่ครับโอ้น่ากินมากครับ นี่ฮะ อือหือน่ากินไหมครับ นี่ครับ มันครับ กับแป้งครับทอดให้กรอบครับ กินกับแกล้มครับอันนี้ครับ นี่ทอดให้กรอบครับ นี่เครื่องปรุงครับเตรียมไว้ละ เราเราลองมากินกันดูครับ ครับสวัสดีครับผู้ผมครับ ก่อนลุยแหลกแดกเองวันนี้ทำเย็นตาโฟกินครับนี่ นี่ฮะเย็นตาโฟของแท้ครับ นี่ครับ นี่ฮะ กรอบครับทำเองครับทอดเองครับ นี่ก็เป็นแป้งครับทอดแป้งครับ แป้งกับหมู เขาเรียกว่า อะไรกินกับกินกับเย็นตาโฟนะ นี่ฮะ อร่อย นี่ครับ นี่ กินเลยครับ เย็นตาโฟ ผมต้องหาถั่วนะครับ ถั่วไม่มี น้ำตาลครับ ปลา ถั่วครับ เย็นโฟมต้องใส่ถั่วมันจะอร่อย โอ้โห จัดหนักครับ เย็นตาโฟ ทำเองครับ สูตร นายกร เย็นตาโฟนายกรนะครับเนอะ เน้นหนักทั้งเครื่องครับ อืมใช่ กรอบครับ
พี่ลองตัดอันนี้ก็เป็นเสียง
เนี่ย
แต่ตอนนั้น พี่ก็ไม่ยอมเล่น อยากเป็นนักมวยอย่างเดียว
กรอบมัน เหมาะครับกรอบมัน
แล้วตอนนั้น พ่อพูดยังไงกับจ๊ะพี่เอก ที่ถึงยอมมาเล่นกับพี่
ทำคนเดียวครับ เส้นหนักไปหน่อย ยิ้มเดี๋ยว เคี้ยวครับ
คุณพ่อคุณมนก็เคยของคุณบุญฟ้านะพี่เอก
เพราะฉะนั้น เราจะไม่พ่อคุณมันไม่ได้ ที่เหนื่อยอ่ะก็เพราะว่าต้องเล่นลิเกไปด้วยแล้วก็สอนแกไปด้วย เพราะลิเกดีๆเขาจะทำยังไง ยอมรับเองคุณเอง ว่าตอนนี้ คลื่นยุคใหม่กำลังตามที่คุณ ขอเพลงนี้ นึกว่าใคร เพราะใคร ไม่ต้องแย่ง งานเรื่องลิเก ไม่เกี่ยว
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ